อ่าเนี่ยครับเรามาวัดกำลังอัดรถนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง สี่ จี เก้าหนึ่ง ของมิตซูนะครับ เป็นแคมคู่ ก็คันนี้มีอาการ ไดสตาร์ทไหม้มานะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติด อ่าสตาร์ทไม่ติดปุ๊บก็ลากจนไดสตาร์ทไหม้นะครับ เป็นที่ตัวนี้เสียครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรฮะ เช็คว่าไฟไม่มาน้ำมันไม่มาก็น่าจะตัวนี้แหละครับ เปลี่ยนปุ๊บปรากฏว่าใช้ได้เลยนะครับ พอดีที่อู่มีของรองอยู่ฮะ อ้าวโอเคนี่เราวัดกำลังอัด ใช้ตัวนี้นะครับ สั่งจาก Lazada ครับถูกๆเลย อ่ามันมีหลักการการวัดของมันครับเราลองวัดที่สูบหนึ่งก่อนนะครับอ่า ลองดู แบบเสียบครับ จุ๊บเข้าไปได้เลย กดให้แน่นๆฮะ อ่ะสตาร์ท โอเค โอ้ สูบนี้ถือว่าแน่นมากครับ ขึ้นมาเกือบสองร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่ะ เรากดเคลียร์นะครับ มันจะมีปุ่มข้างๆให้ โอเคมา สูบที่สองต่อนะครับ เดี๋ยว เอ้า โอเค สูบที่สอง ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เกือบเกือบสองร้อยยี่สิบห้าโอเค ไปสูบสามต่อเลย เอ้า โอเค อ่าโอเค ใกล้เคียงกันหมดนะครับทั้งสามสูบมาดูที่สูบสี่ต้องบอกก่อนนะครับรถคันนี้เป็นรถที่สมบูรณ์นะครับไม่ได้มีอาการอะไรมีแค่ไดสตาร์ทไหม้เฉยๆนะฮะที่เข้ามา แล้วก็ตัวเนี้ยเสียเขาเรียกอะไรไม่รู้อ้าวสตาร์ท โอเค อ่าสูบที่สี่ไม่ถึง ไม่ถึงสองร้อย เอ ไม่ถึงสองร้อย อันนี้เป็นไปได้สองอย่างครับวาล์วรั่วกับหลวม อ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง ทำไมมันได้แค่ เอ้า พอ โอเค อันนี้ไม่ได้รั่วหรือหลวมครับอันนี้คนวัดคนวัดรั่วนะครับเอออันนี้ <laughs> โอเค อ่ะง่ายๆครับการวัดก็คือเปิดคันเร่งให้สุด นะครับแล้วก็ถอดปลั๊กอ่าคอยออกครับไม่งั้นมีช็อตแน่ โอเคขอบคุณครับ